ที่โมดูลกล้องนี่เรียบเลยนะ และยังไม่พอกล้องหน้าใต้จอด้วย ตัวนี้ก็คือ Redmagic เก้า Pro เป็น gaming phone ตัวใหม่แล้วก็ตัวแรงเลยนะ ตัวนี้ใช้ Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม สำหรับคะแนน AnTuTu ที่ผมทดสอบไว้ของรุ่นที่แล้วนี่ล้านหกล้านหกว่าเยอะแล้วนะ รุ่นนี้คะแนน AnTuTu สองล้าน คะแนน AnTuTu สองล้านเลยนะ ต้องบอกว่าเครื่องรุ่นนี้เล่นเกมได้ทุกเกม มีไฟ แอล อี ดี ด้วย ในส่วนของไฟตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ อยากให้เป็นสีอะไรนี่เปลี่ยนได้เลยนะทุกคน ว้าว ยังไม่พอนะ ที่ Shoulder Trigger มีไฟด้วย โอ้โห รุ่นที่แล้วไม่มีนะ เป็นไงล่ะ อัปเกรดจากรุ่นที่แล้วมาเยอะมาก นี่ ดู น่าสนใจไหม Red Magic สวยไหม อันนี้ดีไซน์ sleek ผมจะบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้น แค่รุ่นเริ่มต้นนี่ก็สวยแล้วนะ เขาจะมีวางจำหน่ายอยู่ สอง รุ่น รุ่น RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่น RAM สิบหก กิก ROM ห้าร้อยสิบสอง กิก สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นนี้จะมี Special System Red Core ทู Pro ช่วยประมวลผลรายละเอียดภาพ render แสงเงา ช่วยควบคุมระบบเสียง และการใช้งาน Shoulder Trigger มาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้คือปุ่ม Shoulder Trigger ด้านซ้าย แล้วก็ปุ่ม Shoulder Trigger ด้านขวา ตรงนี้มีไฟด้วย Touch Sampling Rate ของเขาจะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตรงนี้จะเป็นช่องดูดลมออก ถ้าดูดลมเข้าจะอยู่ที่ด้านนี้ นี่ ตรงนี้ดูดลมเข้า แล้วก็ลมมาออกที่ตรงนี้ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่อง สีแดงๆตรงนี้ Game Boost Mode แล้วก็ไมค์ของตัวเกม ที่ด้านบนของตัวเครื่องก็จะมีไมค์ตัดเสียง ลำโพง รุ่นนี้ลำโพงสองตัวนะ มีอินฟราเรด มีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า มาดูที่ด้านล่างนะครับ ที่ด้านล่างก็จะมีลำโพงอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้นะ พอร์ตชาร์จ Type C ตัวนี้ ยู เอส บี สามจุดสอง ไมค์ แล้วก็ถาดใส่ซิม สำหรับถาดใส่ซิมก็จะเป็นแบบ สอง สล็อตแบบนี้ สามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้ สอง ซิม รองรับ ห้าจี ทั้ง สอง ซิม รุ่นนี้ไม่สามารถใส่เมมเพิ่มได้ ขนาดหน้าจอ หกจุดแปด นิ้ว จอ AMOLED บี โอ อี คิว ไนน์ Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate เก้าร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ โอ้โห Touch Sampling Rate เก้าร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ เลยนะ ดูขอบของหน้าจอนะครับ ดูขอบนะทุกคน เรียกว่าเอามาดูหนังหรือว่าเล่นเกมกันได้แบบเต็มจอเลย แล้วดู สมมาตรไหมไม่ใช่แบบว่าด้านข้างด้านบนเล็กด้านล่างหนา อันนี้สมมาตรเท่ากันทุกด้าน เรียกว่าสวยอ่ะทุกคน ในส่วนของกล้องหน้านี่มองไม่เห็นใช่ไหมกล้องหน้าอยู่ใต้จอ ความละเอียดของกล้องจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล รุ่นนี้เป็น generation ที่สองแล้วนะ เดี๋ยวผมลองเปิดกล้องให้ดูก่อน ดูนะ โอ้โห ดูกล้อง ดูดิ เฮ้ย <laughs> มองไม่เห็นเลยนะ ดูดิ แล้วมาดูที่กล้องหลังนะทุกคน กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล เล็กๆตรงนี้เลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล มีไฟแฟลชสองดวง และตรงนี้เป็นพัดลมนะครับ พัดลม built-in ระบบ ไอ สิบสาม Multi Dimensional Cooling สองหมื่นสองพัน อาร์ พี เอ็ม ก็คือสามารถทำความเร็วรอบ สองหมื่นสองพัน รอบต่อนาที โอ้โห เยอะไหม นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมตั้งไว้นะครับ ถ้าเข้าเกมปุ๊บพัดลมจะทำงาน นี่ดู และไฟตรงนี้สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ เราสามารถตั้งได้นะทุกคน ต้องเปิดให้ครบแบบนี้ ดูดิ ดูไฟ ว้า เท่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Redmagic ดีไซน์เขาสวยนะ อันนี้ดีไซน์แบบ sleek นะครับ Win More Game ข้อดีของเครื่องที่ไม่มีโมดูลกล้อง เวลาที่เราวางกับพื้นแบบนี้ เรียบสนิททุกด้าน ดูนะ ไม่กระโดกกระเดก มันไม่โยกอะทุกคน มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันต่อเลยนะ Redmagic Win More Games เปิดออกมาก็จะเป็นเข็มจิ้มซิม แล้วก็จะมีในส่วนของเคสนะครับ ในส่วนของเคสก็จะคล้ายเดิม เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูเลย เวลาที่เราใส่ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเขาจะไม่ทำเคสแบบปิดนะครับ เพราะว่ามันต้องมีในส่วนของ shoulder trigger ตรงนี้ แล้วก็พัดลมระบายความร้อน เขาก็เลยทำเคสปิดหมดไม่ได้นะครับ ถ้าใครต้องการเคสที่จะปิดหมด อาจจะต้องหาเคสนอกมาอีกที อันนี้ก็คือในส่วนของตัวเคส แล้วก็จะมีใบอันนี้นะครับ ใบอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับให้เรากดติดตามหรือเข้าชุมชนของเขานะ เอ๊ะ ผมดูนี่ใช่น้องโมล่าหรือเปล่า แต่น้องโมล่าเขาผมยาวเนาะ อันนี้ถ้าใครรู้จักบอกผมด้วยนะ ผมว่าน่าจะใช่น้องโมล่า แล้วก็จะมีสายชาร์จ Type C ที่สายก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี C to C แบบนี้ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ แปดสิบ วัตต์นะทุกคน นี่อะแดปเตอร์ แปดสิบ วัตต์ จ่ายไฟ max อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ สามจุดแปด แอมป์ หรือว่า แปดสิบ วัตต์ ถ้าซื้อช่วงนี้เขาจะมีหูฟัง wireless แซด ที อี Wireless Earbud ตัวนี้ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะ อันนี้คือหูฟังที่แถมมาให้รูปทรงเป็นแบบนี้ นี่น่ารักคิกคุ อ่า อันนี้ก็คือในส่วนของของแถม เดี๋ยวลองเสียบชาร์จดูนะครับ นี่ขึ้น Max Charge สวยไหม ดูดิ ชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ แล้วก็รุ่นนี้มีบายพาสชาร์จด้วย มาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ Redmagic เก้า เวอร์ชัน Android สิบสี่ กดเช็คเลย ดูนะ เตรียมนะครับ เครื่องจะออกแล้ว เตรียมพุ่งแล้ว ไปเลย ปิ้ว นี่ ปิ้ว อันนี้เขาให้พุ่งไปไหนเนี่ย <laughs> อันนี้ถ้าใครรู้พิมพ์มาบอกผมด้วยนะ อันนี้คือ Android สิบสี่ มีคลิปหนึ่งผมไม่ให้เห็นยานนะ แซวผมกันเต็มเลย มาดูที่แรมนะครับ นี่ตัวนี้แรม สิบสอง กิกนะ สามารถเปิดแรมเสริมหรือว่าขยายแรมเพิ่มได้อีก สิบ กิก ตรงนี้เลยนะครับ สามารถปรับขยายตรงนี้ได้ ถ้าไม่อยากเปิดสามารถปิดได้แบบนี้ อันนี้ผมแนะนำเลยนะ คือแรม สิบสอง กิก มันเหลือๆอยู่แล้วทุกคน เราไม่จำเป็นต้องเปิดแรมเสริมก็ได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะเปิดแรมเสริมก็สามารถเปิดได้ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดไว้ก่อนนะครับ แรม สิบสอง กิก บวกแรมเสริมอีก สิบ กิก รวมเป็น ยี่สิบสอง กิก ในส่วนของ ROM UFS สี่จุดศูนย์ โอ้โห ทำคะแนนได้ดีเลยนะ นี่นะ CPU Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม ขนาดหน้าจอ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก แบต หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ โอ้โห เยอะไหม แบต หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะตัวนี้ มาดูที่การแสดงผลนะครับ อัตรา refresh rate หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เราสามารถตั้งอัตโนมัติได้ หรือจะตั้ง หกสิบ เฮิร์ตซ์ ให้ประหยัดแบตก็ได้นะครับ มี เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ มี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อันนี้ผมตั้งไว้เลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วเวลาก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ อยากให้ดูตรงนี้ อันนี้เรียกว่าตัวหลักเลยนะ การตั้งค่าส่วนบุคคล Red Magic Warrior นี่นักรบ Red Magic เราสามารถเข้าไปตั้งธีมได้จากตรงนี้เลยนะ หรือว่าตั้ง Wallpaper แล้ว Wallpaper ของเขานี่บอกได้เลยว่าอย่างสวย Wallpaper สวยไหม ดูดิ แล้วก็ยังมีมี Live Wallpaper ด้วยนะทุกคน ดูนะ ฟีบ นี่ อย่างเท่แต่ละอัน ดู นี่ เรียกว่าสวยๆทั้งนั้น สามารถตั้งจากตรงนี้ได้เลยนะ อย่างไฟ การตั้งค่าไฟเนี่ย ผมก็ตั้งจากตรงนี้นะ สีชมพูเห็นไหม ไฟที่ shoulder trigger แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็สามารถตั้งจากตรงนี้ได้เลย มีอะไรให้เราเล่นเยอะมากทุกคน ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์การสแกนนิ้ว รุ่นนี้สแกนนิ้วบนจอนะทุกคน โอ้โห เรียกว่าอย่างล้ำ ล้ำทุกอย่าง นี่ อันนี้ Always on Display เฮ้ย มีตั้งให้น้องโมล่าเป็น Always on Display ด้วยอ่ะ ลองดูนะ น่า น่ารักไหม อันนี้ Always on Display เรียกว่าถ้าต้องการปรับแต่งอะไรนี่มาที่ตรงนี้ก่อนเลยนะ การตั้งค่าส่วนบุคคล แล้วก็ตรงนี้ Cooling Fan ตั้งเลยนะครับ เปิดพัดลมอัตโนมัติเมื่อเล่นเกม เวลาที่พัดลมทำงานก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ แล้วก็ไฟที่พัดลมจะติดแบบนี้ แล้วมาดูที่ตรงนี้ Game Boost Mode โอ้โห เสียงเป็นยังไงบ้างทุกคน อย่างล้ำอ่ะ โอ้โห ตรงนี้นะ Library Plugin ถ้าใครไม่เข้าใจคำสั่งต่างๆ นานานะ สามารถกดเข้ามาดูที่ตรงนี้ เขามีรายละเอียดบอกให้หมดเลยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวมาลองเข้าเกมกันเลยดีกว่า สตาร์ทเครื่องรอแล้วนะ มาทดสอบ Genshin กันเลยทุกคน มาดูการตั้งค่านะ ผมปรับสูงสุด frame rate หกสิบ เรียกว่าสูงสุดของตัวเกมเลยนะ แล้วดูนี่ นี่ ดวงอาทิตย์ออกมา อันนี้เรียกว่าโหมดเกียร์สูง ดูนะ เดี๋ยวผมเสียบ bypass charge ให้ดู เสียบ bypass charge เสียบปุ๊บ ถ้าขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้ ก็แสดงว่าไฟเข้าที่ตัวบอร์ดโดยตรง อันนี้นะ เราสามารถตั้งได้ด้วยนะว่าจะชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยจนแบตถึงกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมตั้งไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแบตเหลือน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เราเล่นเกม เครื่องก็จะทำการชาร์จแบตจนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นไฟก็จะไม่เข้าที่ตัวแบต ก็จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ดูนะ อือหือ อย่างลื่น เรียกว่าไม่มีหน่วง <laughs> ไม่มีหน่วงเลยทุกคน ดูนะครับ ลำโพงนี่กระหึ่ม อือหือ เวลาเล่นนี่ดู smooth มากทุกคน ดู มานี่ มานี่ ไป บิน
With the wind! This moment will be frozen in time. Cool it!
โอ้โห เป็นยังไงบ้าง เสียงนี่กระหึ่มคมชัดด้วย ตัวนี้ระบบเสียง ดี ที เอส X Ultra ผมว่าสุด มาที่เกม พับจี กันบ้าง มาดูที่ผมตั้งไว้นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้โหมด Hunter หรือว่าโหมดล่าสัตว์ เดี๋ยวให้ดูกันในเกมอีกทีนะ การช่วยเล็ง นี่นะครับ ก็จะมี Pointer แล้วแต่เราเลือกนะ ปรับขนาดต่างๆได้ อันนี้ผมตั้งไว้ประมาณนี้ จุดสีแดงเห็นชัด แล้วก็สั่น สี่ ดี ในส่วนของกราฟิกลื่นไหล สามารถเปิด Extreme ได้ เดี๋ยวผมจะทดสอบเป็น Extreme แบบนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ Shoulder Trigger กดเปิดไว้เลยนะ ตั้งไว้เลยนะครับ ปุ่ม R ยิง ปุ่ม L เล็ง โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ ทุกคนเห็น point สีแดงไหม เอาไว้เล็งให้แบบชัดๆนะ แล้วนี่ตรงนี้ทุกคน นี่ โหมด Hunter สามารถเลือกฟิลเตอร์ได้ อือหือ เป็นไงล่ะ โอเค ผมเอาแบบนี้ นี่ดูนะครับ เล็ง ไจโร โอ้โห ไจโรนี่สุดๆ ไม่หน่วงเลยทุกคน ยิง อ่า เดี๋ยวไปทดสอบกัน เวลาที่มีคนอยู่ที่พุ่มไม้ แล้วเราเปิดโหมด Hunter แบบนี้นะ ก็จะสามารถมองเห็นได้ชัดขึ้น ในส่วนของระบบสั่น สี่ ดี ถ้ามีการปะทะกัน มีการยิงกันนะ คือเราจะสามารถรู้ได้ทันทีเลยนะ เมื่อมีการปะทะ ก็คือระบบจะสั่นเลยนะครับ ยิงกันด้านซ้าย สั่นที่ด้านซ้าย ถ้ายิงกันที่ด้านขวา เครื่องก็จะสั่นที่ด้านขวา แล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งที่ผมแนะนำนะ โหมดสืบสวน จะมีตัว S อยู่ตรงนี้ เขาจะช่วยเราซูม ถ้าใครชอบใช้ sniper โหมดนี้น่าจะชอบ เอาไว้ช่วยเล็งนะครับ ปุ่ม Shoulder Trigger นี่กดง่ายนะ อันนี้เรียกว่าไฟครบวงจร กดติดกดติด นี่งงงงงงก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้าง ใช้ได้ไหม โอ้โห เรียกว่าเล่นสนุกเลยอะ ไม่ได้หมดแค่นี้นะ นี่ คือ มันมีเยอะมากอะ อันนี้ยังใช้ไม่หมดเลยนะ <laughs> ดูดิ สำหรับสีที่วางจำหน่ายตอนนี้ก็จะมีอยู่ สาม สี สีดำ Sleek ก็คือสีที่ผมใช้อยู่นะ แรม สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็จะมีไซโคน แรม สิบหก กิก ROM ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็สี Snowfall แรม สิบหก กิก ROM ห้าร้อยสิบสอง กิก โปรโมชั่นของแถมตอนนี้ก็จะได้หูฟัง แซด ที อี Wireless Earbud ทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ Line Official แต่ถ้าเราสั่งซื้อที่ Line Official ก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาท แล้วก็ของแถมก็ได้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะ มีทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ Line Official ในส่วนของรีวิวจัดเต็ม เร็วๆนี้ถ้าใครอยากให้ผมทดสอบตรงไหนสามารถพิมพ์มาคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์